คือเมื่อไหร่ที่มีอาการปวดไหล่นะครับอย่าชะล่าใจนะครับเราควรจะมาพบแพทย์เฉพาะทางนะครับให้คุณหมอตรวจเช็คดูให้ละเอียดมันอาจจะไม่ใช่เป็นปวดไหล่ธรรมดาปวดจากกล้ามเนื้ออักเสบหรือเอ็นอักเสบธรรมดาอาจจะเป็นอะไรที่รุนแรงกว่านั้นได้ซึ่งถ้าเกิดเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆผลการรักษาก็จะดีกว่านะครับเราก็สามารถ กลับไปใช้ชีวิตเดิมได้ปกติได้เร็วกว่า ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุมีอยู่2อย่างครับหนึ่งคือเกิดจากความเสื่อมตามอายุเกิน 50 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่ที่มีอาการเอ็นมันเริ่มเสื่อมแล้วเกิดการฉีกขาดขึ้นตามมาส่วนสาเหตุที่2คือเกิดจากอุบัติเหตุอย่างเช่นเราหกล้มไหล่กระแทกพื้นหรือตอนเราหกล้มเราแขนเราไปคว้าอะไรบางอย่างเช่นคว้าเสาหรือคว้าราวบันไดส่วนใหญ่อาการของที่คนไข้จะเจอก็คือเรื่องปวดไหล่ที่ตามมาก็คือถ้าปวดไหล่มาสักระยะหนึ่งก็คือมีอาการไหล่ติดตามมา โรคเอ็นหัวไหล่ฉีกเนี่ยจะมีอาการจำเพาะเลยคือปวดกลางคืนหรือจะมีการปวดเวลาถอดเสื้อใส่เสื้อหรือผู้หญิงให้เป็นถอดชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยครับมีอาการปวดขึ้นมา
ที่เลวร้ายกว่าแค่อาการปวดและไหล่ติด คือผลกระทบที่มีต่อการใช้ชีวิตประจำวันไม่100%คล่องตัวเหมือนแต่ก่อน
การเคลื่อนไหวลดลงนะครับอย่างจากเดิมเรายกได้สูงเอาแขนชิดหูได้อย่างนี้ครับแขนชิดหูได้คนไข้ก็จะมีอาการเช่นยกได้แค่นี้ก็คืออารมณ์เหมือนกับพังผืดมายึดมารั้งข้อการเคลื่อนไหวของข้อไหล่พอเรายกไปจนสุดของมันแล้วเนี่ยมันก็เกิดการปวดขึ้นมาจะขยับต่อไปไม่ได้ละคือเอ็นหัวไหล่ของเราเนี่ยประกอบด้วย4เส้นนะครับเอ็นตัวนี้ทำหน้าที่ต่างกันเอ็นด้านหน้านี้ทำหน้าที่หมุนไหล่ในการหมุนเข้ามาส่วนเอ็นด้านบนเนี่ยเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการยกแขนขึ้นสูงที่เราเจอฉีกขาดบ่อยที่สุดมากกว่า 90% คือเอ็นตัวด้านบนคนไข้เองจะอาจจะไม่รู้สับสนว่าตกลงปวดจากตรงไหนกันแน่แล้วหมอจะทำการซักประวัติให้ละเอียดอีกทีนึงว่าโอเคปวดแบบนี้น่าจะเป็นสาเหตุมาจากหัวไหล่มากกว่าแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วเกิดจากเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจยืนยันด้วยMRI คือการตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งมันจะเห็นภาพเอ็นชัดเจนเราก็ต้องมาประเมินความรุนแรงเป็นระดับน้อยปานกลางหรือมากเข้าเกณฑ์ในการที่จะผ่าตัดหรือไม่นะครับส่วนใหญ่เราจะผ่าตัดในกรณีที่เอ็นฉีกขาดนะครับมากกว่า 50% ของความหนาของเส้นเอ็นแต่ถ้าคนไข้ฉีกขาดเล็กน้อยแค่บางๆไม่เยอะมากเราก็จะลองให้คนไข้รักษาโดยการไม่ผ่าตัดดูก่อนโดยประกอบไปด้วยกินยานะครับทำกายภาพหรือถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในข้อไหล่เพื่อลดอาการอักเสบลดอาการปวดร่วมด้วยได้ครับ ปัจจุบันนี้มาตรฐานของเราในการรักษาเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ยมาตรฐานคือการผ่าตัด2กล้องแผลขนาดเล็กไม่เกิน1เซนติเมตรส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ 3-4 รูแล้วแต่กรณีไปมีข้อดีก็คือ1คือแผลเล็กกว่าแผลเปิดนะครับ2คือฟื้นตัวเร็วนะครับแล้วก็3คือเจ็บน้อยกว่า
อย่างที่นำเสนอไปครับว่าอาการปวดไหล่เกิดได้จากหลายสาเหตุ เอ็นหัวไหล่ฉีกขาดหรือไม่ รุนแรงขนาดไหน ต้องเข้ารับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด ท่านใดรับชมคลิปนี้แล้วสงสัยว่าตนเองหรือคนใกล้ชิด อาจเข้าข่ายดังกล่าว สามารถปรึกษาได้ที่แผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อ โรงพยาบาลปิยเวชเช็คให้ชัวร์โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รักษาแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติไม่ยากครับ
ส่วนใหญ่หลักใหญ่ก็คือไม่มีใครอยากผ่าตัดแน่นอนตรวจมาก็เจอหลายกรณีนะครับมีทั้งแบบว่าโอเคเป็นตั้งแต่เนิ่นๆก็มาหาหมอแต่เนิ่นๆนะครับก็รักษากันเลยบางคนก็ตรวจเจอแล้วว่าเป็นแต่ก็ยังไม่อยากรักษาก็รอเวลายื้อกันมาผ่านไปเป็นปี2ปี3ปีกลับมาอีกทีนึงก็คือเอ็นจากเดิมฉีกนิดหน่อยไม่ถึง1เซนกลับมาเป็น 2-3 เซนติเมตรส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยฉีกขาดนิดหน่อย ก็รีบรักษาให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผลการรักษาดีกว่าแน่นอน